เปลี่ยนรูปแบบหรือว่ามีการปรับตรงไหนบ้างคะ
ก็ก็มีมีมีปรับนะครับมีปรับในเรื่องของเอ่อ การเล่นนะครับการเล่นในเรื่องของตัวเซตกับตัวตีนะครับแล้วก็เรา เราไม่มีชมพู่ไปก็เลยต้อง ต้องเพิ่มในเรื่องของความเข้าใจระหว่างลูกนิกนะครับลูกนิกกับกับ ตัวตีนะครับต้อง ต้องพยายามให้เขา เข้ากันให้ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ลดข้อผิดพลาดให้ได้มากที่สุดครับ
เมื่อเซตสองคนของเราคิดว่าพอไหมคะ
ก็สามารถช่วยได้นะครับสามารถช่วยได้ก็อยู่ที่สถานการณ์นะครับแล้วก็อยู่ที่ จิตใจนะครับที่ที่เขาสองคนต้องต้องต้องผ่านก้าวไปให้ได้เพราะว่าเป็นเกมเกมที่ใหญ่ในระดับโลกด้วยครับ
ถามถึงเที่ยวหน่อยค่ะอ่าค่ะ
เที่ยว
สนามสองน่าจะได้ลงไหมคะของคนแรกค่ะ
น่าจะยังหกคนแรกน่าจะยังแต่ว่าเป็นตัว support ในเรื่องของการเก็บตัวอะไรพวกนี้นะครับผมคิดว่าเขาเขาจะยังยังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับแต่ก็บางจังหวะเราก็อาจจะเอาไปช่วยเขานะเมื่อวานเราก็ได้ซ้อมแล้วก็ให้เขาลงไปในเรื่องของตอนเปลี่ยนตัวอะไรพวกนี้ให้ให้เขาสัมผัสกับเกมนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไปสนามแรก ก็เลยให้ให้เขาสัมผัสในเรื่องของเกมกับกับเพื่อนเพื่อนด้วยกับนักกีฬาด้วยครับ
สี่นัดสนามสองอาจารย์วางไว้ยังไงบ้างคะฝากถึงก่อนไปยังไงคะ
ก็ ก็หนักทุกทีมนะผมผมมองว่าทุกทีมตอนนี้เขาพัฒนาขึ้นขึ้นมากนะครับเพราะฉะนั้นเรา ก็พยายาม จะให้ชนะให้ได้นะครับแต่ว่าก็ก็คิดว่าก็จะไม่กดดันนักกีฬานะครับก็อย่างอย่างที่บอกว่าให้นักกีฬาทำทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทำในรูปเกมของเรานะครับที่เราเคยเล่นนะครับที่เราเคย เคย สู้กันมานะครับเพราะว่า ดูจากที่ที่ที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเรายังยังยัง ขาดขาดเกินนิดนึงแค่นั้นเองครับ
ถามแน่หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างน้องเอ่อสนามสองแล้วมีการพูดคุยกับเพื่อนๆในทีมมีการกระตุ้นมีการวางแผนกันยังไงบ้างคะ
ก็เราได้มีเวลากลับมาซ้อมที่ไทยแล้วก็มีเอ่อ มีโอกาสได้คุยกันเยอะขึ้น ประชุมทีมกันมากขึ้นแบบนี้ค่ะก็คือ ปรับจุดที่เราต้องแก้ไขแล้วก็ คุยกันคุยกันแบบก็จะว่าอย่างละเอียดเลยก็ว่าได้ค่ะเพื่อที่จะเราจะแก้ไขข้อผิดพลาดของเราที่ อ่าสัปดาห์ที่แล้วที่ผิดพลาดไป
เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วส่วนใหญ่เราจะบอกว่าอะไรนะผิดพลาดกันเองได้ส่วนใหญ่ใช่ไหมคราวนี้
ใช่ข้อแบบที่เราเสียกันเองแบบนี้ค่ะมันเสียแต่ว่าพอมารอบนี้เราก็คิดว่าอ่าอย่าง ข้อผิดพลาดที่เราเสียกันเองแบบนี้มันมันน่าจะดีขึ้น ค่ะ
มองยังไงบ้างคะโดยเฉพาะแบบแมตช์แรกที่เราไปเดี๋ยวเจอโดมินิกันก่อนเลย
ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าโดเขาก็แบบเป็นเขาก็ดีดีมากเลยค่ะเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ ก็ตั้งเป้าไว้ค่ะ เราก็อยากชนะเหมือนกัน แต่ว่าเราก็แบบ ไม่กดดันตัวเอง หนูว่าเล่นเล่นให้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
แนนถามเรื่องกระแสสังคมข้างนอกอ่ะเขาก็เหมือนอาจจะแบบมีทั้งดีทั้งบวกทั้งลบอะไรเข้ามา เรามีคุมคุ้มกันยังไงบ้างในทีมคุยกันยังไงบ้างว่าเออไม่ต้องไปโฟกัสนะหรือว่าเน้นตรงไหนบ้าง
ใช่ก็ก็มีกำลังใจดีๆจากแฟนคลับที่เขาคอย support เราทางทีมเราทีมนักกีฬากันเองทีมทีม staff แบบนี้ค่ะ ก็คอยให้กำลังใจกันพยายามแบบไม่ไปโฟกัสมาก ยิ่งโฟกัสก็ยิ่งทำให้เราแบบ ยิ่งยิ่งแย่กว่าเดิมอะค่ะ พยายามแบบมองไปข้างหน้า ก็ <laughs> ก็ต้องแบบนั้นค่ะ
อ่ะสุดท้ายพูดถึงตั๋วหน่อยโซเอาไปแล้วเรียบร้อย บ้านเราเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ ก็ดีใจเห็นว่าแบบแป๊บเดียวก็หมดใช่ไหมคะ ก็ขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนที่ยังอ่ะยังไงอ่ะที่ยังรักและก็ให้ความสำคัญกับพวกเรา ก็เชื่อว่าทุกๆคนที่ไปดูที่ ในสนามก็น่าจะสนุกแล้วก็มันแน่ๆค่ะ ส่วนใครที่จองไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ สามารถชมได้ทางทีวีช่องเจ็ดได้ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ